ดีครับผม ทุกคนชอบอนิเมะไหมครับส่วนวันนี้ก็จะมาแนะนำอนิเมะที่สยองและทำให้ทุกคนขนหัวลุกครับ ไว้ใจได้ครับผมอนิเมะที่จะพูดต่อจากนี้ส่วนน้อยครับที่จะรู้เรื่องนี้ ภาพที่จะนำมาใช้ต่อจากนี้นะครับ อาจจะมีภาพน่ากลัว ส่วนใครที่ไม่กล้าดูนะครับ ก็อดทนดูไปแล้วกันศพกับวิญญาณ Corpse Party ส่วนอนิเมะเรื่องนี้นะครับ อันที่จริงมันมีรูปแบบเกมอยู่ แต่ว่าเรื่องเกมผมจะขอพูดในคลิปอื่นครับผมอนิเมะเรื่องนี้นะครับได้เริ่มฉายที่ปี 2013 ทั้งหมดของเรื่องจะมีอยู่ 4 ตอนจบไม่นานครับผม ใครที่อยากจะดูก็ลองไปเช็คดูครับ
コープスパーティー。
เริ่มเรื่องนะครับจะมีผู้หญิงที่มีชื่อว่านากาชิมะนาโอมิ เธอได้ลืมตาขึ้นอยู่ที่โรงเรียนเก่าแก่แห่งหนึ่ง และสักพักก็ได้หยิบใบกระดาษชิ้นเล็กๆขึ้นมาดู พอดูไปสักพักนะครับก็ได้รู้ความจริงว่าทำไมตัวเองถึงมาอยู่ที่นี่ และจำเรื่องราวเก่าๆที่ลืมไปแล้วกลับมาได้ เรื่องราวอดีตของเธอนะครับมีอยู่ว่าได้อยู่โรงเรียนจนดึกและได้พูดเรื่องน่ากลัวอยู่กับเพื่อนๆหลายคน คนเล่านะครับจะมีชื่อว่าชิโนซากิอายุมิ ระหว่างที่คุยไปได้จุดที่กำลังตกใจนะครับ อาจารย์ที่ดูแลห้องนี้ก็ได้มาถึง เธอมีชื่อว่าชิชิโดะพร้อมกับน้องสาวของตัวละครหลักโมจิดะยูกะ ยูกะนี่ชื่อน้องสาวนะครับ ตัวละครหลักจะมีชื่อว่าซาโตชิ อย่าเพิ่งหันไปจับโปเกมอนครับทุกคน คนละเรื่องครับสักพักนะครับอายุมิก็ได้บอกทุกคนว่าก่อนที่ทุกคนจะกลับบ้านให้ทำสิ่งนี้ก่อน นั่นก็คือความสุขของซาจิโกะเป็นกระดาษใบเล็กๆ ที่ตัดเป็นรูปคนและให้ทุกคนดึงไปทีละใบครับ เธอได้อธิบายว่าถ้ามีกระดาษใบนี้ทุกคนจะอยู่ด้วยกันไปตลอด ระหว่างที่ทำเสร็จได้สักพักนะครับ ก็ได้มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น ห้องเรียนที่ทุกคนได้ยืนอยู่นะครับ ก็ตกเป็นหลุมและทุกคนก็ได้ตกลงไปที่นั่นครับ สถานที่ที่ทุกคนได้ตกลงไปนะครับ จะกลายเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่มีชื่อว่าโรงเรียนเทนจิง พอได้ตกลงไปนะครับ เรื่องราวของอนิเมะก็คือหาเพื่อนทุกคนให้ครบและหาทางออกจากโรงเรียนนี้ ฟังดูเหมือนง่าย ๆนะครับ ประตูทุกบานกับหน้าต่างได้ถูกล็อกไว้หมดแล้ว ยังไม่เท่านั้นในโรงเรียนนี้นะครับ จะมีศพและผีวิญญาณที่เดินได้ แต่เลเวลของศพกับผีไม่ใช่ย่อยๆ และไม่เหมือนอนิเมะทั่วไปครับผม นั่นก็คือศพแต่ละตัวเห็นทั้งเครื่องในตับไตไส้พุงหมดครับ นอกจากนี้ก็ยังมีผีตาบอดและศพที่มีแค่หัวครึ่งเดียว ใครที่ดูถึงขนาดนี้และบอกว่าอยากจะกินซอยจุนะครับ อดทนไว้ก่อนผีพวกนี้นะครับได้ทำลายเพื่อนร่วมห้องด้วยการจับขาและทุบไปที่กำแพงครับ และส่วนเรื่องราวจะกลายเป็น happy ending หรือไม่นะครับ ทุกคนก็ต้องลองเข้าไปเช็คดูครับอนิเมะเรื่องนี้ไม่ได้ยาวครับ ทั้งหมดจะมีอยู่ 4 ตอนจบ ส่วนชื่อเรื่องนะครับจะแปะไว้ที่ด้านล่างคลิปแล้วกัน
コープスパーティー。
Goblin Slayer Goblin Slayer นะครับ ได้เปิดตัวที่ปี 2018 ทั้งหมดจะมีอยู่ 12 ตอน เรื่องนี้หลายคนคงน่าจะเคยเห็นผ่านตานะครับ เริ่มเรื่องมานะครับ จะมีผู้หญิงนักบวชอยู่คนหนึ่ง ระหว่างที่เธอหางานใน กิลนะครับเอาง่ายๆก็คือเธอตอนนี้เป็นนักบวชผจญภัยนะครับที่กำลังเดินหางานอยู่สักพักเธอก็ได้ไปเจอคนกลุ่มหนึ่งจะมีอยู่3คนครับนักดาบเวทมนต์และการต่อสู้และได้เชิญชวนเธอไปล่ากอบลินด้วยกันสถานที่ที่จะไปนะครับจะอยู่ในถ้ำพอถึงจุดหมายนะครับสิ่งที่รอพวกเขาอยู่ก็ไม่ได้ง่ายครับฝั่งนักเวทมนต์หญิงนะครับโดนกลุ่มกอบลินจับตัวและโดนมีดแทงครับและส่วนฝั่งนักดาบชายนะครับก็โดนกลุ่มกอบลินทุบตีจนเละเทะเหมือนกันยังไม่จบเพียงเท่านั้นส่วนฝั่งนักต่อสู้หญิงนะครับก็โดนกลุ่มกอบลินจับข่มขืนเหมือนกันฝั่งนักบวชหญิงที่ได้เห็นแบบนี้นะครับก็รู้สึกกลัวและฉี่ราดตรงนั้นครับและระหว่างที่ผู้ชายหลายคนที่ได้นั่งดูอนิเมะเรื่องนี้และบอกว่าเฮ้ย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 ฉากเด็ดกำลังจะมาและก็ได้หงายท้องครับผมนั่นก็เพราะว่ามี Goblin Slayer ออกมาเขาคนนี้นะครับจะมีดาบสั้นกับโล่ที่เล็กๆส่วนเขาคนนี้เป็นใครนะครับก็คือนักฆ่ากอบลินดีๆนี่เองและเขาคนนี้นะครับก็ต้องเรียกว่าเก่งที่สุดเลยก็ว่าได้ในนักฆ่ากอบลินการสังหารของเขานะครับก็อำมหิตมากเช่นใช้ไฟเผาใบหน้าของกอบลินและโยนดาบใส่หัวกอบลินอีกและยังไม่จบเพียงเท่านั้นยังได้ใช้ไม้นะครับทุบไปที่ลูกหลานของกอบลินเสียงและการทุบก็ค่อนข้างดุเดือดมากแต่ว่าจะมีแค่ฉากนี้เท่านั้นที่เป็นฉากอำมหิตและเรื่องราวต่อจากนั้นก็เหมือนอนิเมะทั่วไปครับผมเรื่องต่อมาครับผม撲殺天使ドクロちゃんถ้าจะแปลไทยนะครับผมที่โดนโดคุโรจังฆ่าแต่ว่าในภาษาไทยนะครับมันได้เขียนว่าภูตสาวโดคุโรจังโหดทะลุมิติอนิเมะเรื่องนี้ได้เริ่มฉายที่ปี 2005 สถานที่นะครับจะเป็นยุคปัจจุบันในยุคนั้นตัวละครหลักจะมีชื่อว่าซาคาเบะซากุระและเด็กที่มาจากอนาคตโดคุโรจังและใครที่กำลังเปิดลิ้นชักตามหาโดเรมอนนะครับไม่ต้องเปิดครับผมสองคนนี้ได้อยู่ที่ม.ต้นและสาเหตุที่โดคุโรจังมาที่นี่ก็คืออนาคตนะครับซากุระเขาจะผลิตเทคโนโลยีอะไรบางอย่างเพื่อให้ผู้หญิงทุกคนทั่วโลกนะครับอายุจะหยุดที่อายุ 12 และได้เป็นอมตะไม่มีวันแก่ตายก็เพราะเขาได้ผลิตสิ่งนี้นะครับนางฟ้าเทวดาหลายคนจึงไม่พอใจและโดนนางฟ้าเทวดาหลายองค์เล็งไปที่ชีวิตเขาส่วนโดคุโรจังก็เป็นนางฟ้าอีกองค์และมีอาวุธที่คล้ายๆไม้เบสบอลแต่ว่าเธอคนนี้นะครับได้ปกป้องซากุระเพื่อไม่ให้นางฟ้าเทวดาที่อันธพาลมาทำร้ายชีวิตเขาได้แต่ถึงแม้จะพูดอย่างนี้นะครับถ้าเธอมีความโกรธเธอก็จะเอาแท่งเหล็กของเธอนะครับไปทุบซากุระจนตัวซากุระเองนะครับก็ต้องเสียชีวิตลงในสถานที่นั้นด้วยแต่ถึงแม้จะเสียชีวิตลงนะครับเธอคนนี้ก็ไม่ธรรมดาครับสามารถชุบชีวิตซากุระขึ้นมาใหม่ได้ก็คือฆ่าแล้วชุบส่วนร่างกายของซากุระก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมการไล่มนต์ของเธอนะครับจะมีชื่อว่าปีลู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 ปีปีและซากุระก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหลายคนก็คงคิดว่าเป็นอนิเมะน่ารักน่ารักทั่วไปใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าอันที่จริงไม่ใช่ครับผมเวลาซากุระโดนตีหรือโดนฟาดโดนทำร้ายนะครับตัวภาพก็ไม่ได้เกรงใจคนดูเหมือนกันครับผมไม่ว่าจะเป็นภาพกะโหลกแตกหัวขาดครึ่งหรือว่าจะเป็นภาพที่ร่างกายระเบิดทุกฉากเต็มไปด้วยเลือดทั้งนั้นตัวอนิเมะนะครับเป็นอนิเมะที่ตลกส่วนตัวผมก็ไม่สามารถเอามาลงได้มากกว่านี้นะครับใครที่สนใจก็ต้องลองเช็คดูครับผม メイドインアビスในภาษาไทยก็จะเรียกว่าผ่านเหวนรก เห็นเป็นอนิเมะน่ารักน่ารักแฟนตาซีแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งไว้ใจครับ อนิเมะเรื่องนี้ได้เริ่มฉายที่ปี 2017 ทั้งหมดจะมีอยู่ 13 เรื่อง ตัวละครหลักนะครับจะเป็นผู้หญิงน่ารักที่มีชื่อว่าลีโกะพร้อมกับเพื่อนที่เป็นมนุษย์หุ่นยนต์คนหนึ่งมีชื่อว่าเลกุอธิบายง่ายๆก็คือ 2 คนนี้ได้มุ่งไปที่หลุมใหญ่แห่งหนึ่ง หลุมใหญ่หลุมนี้นะครับมีชื่อว่าอาบิสึและได้ตามหาแม่ของตัวเองที่ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน และดึงฉากไปที่ตอนที่ 10 ครับ จะมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่มีพิษอยู่ สัตว์ประหลาดตัวนั้นได้ใช้หนามที่มีพิษเสียบไปที่มือของลิโกะด้านซ้าย ตรงนี้ก็จะเห็นฉากที่เธอกำลังเจ็บปวดอยู่ ส่วนตัวลิโกะเองนะครับ ตรงนี้ก็มีคำสาปของอาบิสึติดตัวด้วย จะมีเลือดมากมายนะครับไหลออกมาจากตัวเธอ พร้อมกับได้รับชมความทรมานของเธอ และถ้าดูต่อไปเรื่อยๆ เราจะเห็น character ที่มีชื่อว่านานาจิกับมีตี อดีตของสองคนนี้นะครับ ปกติก็คือมนุษย์ทั่วไป แต่ได้โดนคนกลุ่มหนึ่งนะครับ จับไปทดลองจึงมีร่างกายเหมือน monster ฝั่งนานาจินะครับจึงมีขนปุกปุยที่ติดอยู่ในตัว ส่วนมีตีเองนะครับก็จะมีร่างกายที่เละเทะจนทั้งสองคนดูไม่เหมือนมนุษย์ และไม่อยาก spoil เยอะครับ เดี๋ยวจะไม่สนุก ส่วนใครที่สนใจก็ต้องลองเข้าไปเช็คดูครับผม เรื่องต่อมาครับผมจะเป็นอนิเมะแฟนตาซีอีกแล้วครับ ชื่ออนิเมะจะมีชื่อว่าการเดินทางของแม่มดทุกอย่างในโลกใบนี้นะครับ จะใช้เวทมนต์เป็นเรื่องธรรมดา ดึงเรื่องไปที่ตอนที่ 9 เลยแล้วกัน ตัวละครหลักของเรานะครับจะมีชื่อว่าอีเลนาในตอนนี้นะครับเงินในกระเป๋าของเธอได้เริ่มลดลงจนเหลือน้อย และได้อ่านกระดาษใบหนึ่งที่เขียนไว้ว่า หากคนใช้เวทมนต์ทำงานในเวลาสั้นๆ และจะได้รับเงินส่วนมากเป็นการตอบแทน เธอก็ได้ไปหาลูกค้านะครับที่มีชื่อว่าเอสเตร์เธอได้อธิบายว่าอยากจะให้ช่วยเซเลนาก็คือเพื่อนสนิทของเธอ เรื่องจะมีอยู่ว่าสมัยก่อนผู้ปกครองของเซเลนานะครับโดนโจรฆ่า เธอที่ได้เห็นภาพแบบนั้นนะครับจึงได้เปลี่ยนตัวเองเซเลนาจึงได้กลายเป็นฆาตกรที่โหดเหี้ยมครับแต่ว่า 3 ปีที่แล้วนะครับฝั่งเมืองก็ได้ออกตามหาเซเลนาและได้จับตัวเป็นอันที่เรียบร้อยเอสเตลูนะครับจึงได้ใช้เวทมนต์เพื่อที่จะกลับไป 10 ปีที่แล้ว ก็คือจะไปจัดการฝั่งโจรที่ทำร้ายครอบครัวของเซเลนาและอยากจะพาตัวละครหลักอีเลนาไปช่วยเรื่องนี้ด้วย ส่วน2คนนะครับก็ได้กลับไปที่อดีตและได้รอพวกโจรอยู่ แต่ว่าภาพที่เห็นนะครับที่ฆ่าครอบครัวไม่ใช่โจรที่ไหนครับแต่เป็นเซเลนาเอง สรุปก็คือเรื่องทั้งหมดที่เซเลนาได้เล่ามาไม่เป็นความจริง แต่ว่าเป็นเซเลนาตัวเธอเองที่ได้ฆ่าครอบครัวของตัวเอง ฝั่งเซเลนานะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่าครอบครัวนี้ได้เลี้ยงฉันมาด้วยทางที่ผิด และยังบอกว่าไม่ได้คิดว่าเอสเตลูเป็นเพื่อนสนิทด้วย พร้อมกับบอกว่าฆ่าคนมันเป็นอะไรที่สนุกมาก ระหว่างที่ต่อสู้กันนะครับเซเลนาก็โดนเวทมนต์ของเอสเตลูโจมตี และฉากนี้นะครับก็เป็นอะไรที่อำมหิตมาก เป็นฉากที่อำมหิตเกินไปนะครับจนฝั่งทางการจึงได้ออกมาบอกว่า ในตอนที่ 9 จะมีภาพที่อำมหิตมาก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ และไม่รู้ว่าตัวผมเป็นโรคจิตหรือเปล่านะครับ ค่อนข้างชอบการต่อสู้ในฉากนี้มาก และถ้าจะถามว่าสนุกไหมนะครับ สนุกครับทุกคน ลองไปดู